เหตุใดหนอ ทำบุญมากแล้ว แต่ยังไม่รวย สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูพงษ์พัฒน์ Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะเคยสงสัย หรือแม้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เพราะเหตุใดหนอ เราทำบุญมาก็มาก แต่ไฉนชีวิตถึงยังขัดสนอยู่ ไม่ร่ำรวยเสียที เมื่อไหร่จะรวย บุญจะส่งผลตอนไหน แต่กับบางคนเล่า ไม่เคยเข้าวัดทำบุญแม้สักครั้ง ทำแต่ความชั่ว คดโกง มั่วพนันพัวพันยาเสพติด แต่ทำไมกลับรวยเอารวยเอา จนหลายคนอาจจะเริ่มท้อแท้ใจ ผ่านให้คิดในใจไปด้วยว่า ทำบุญไปแล้วไม่เห็นได้อะไรกลับมา ควรทำบาปทำชั่วด้วยซ้ำที่ได้ดีกว่าอีก หรือแม้แต่คิดสงสัยเสียด้วยซ้ำว่า บุญบาปนั้นมีจริงอยู่หรือเปล่า กล่าวถึงตรงนี้ ในวันนี้ทางช่องของครูพงษ์พัฒน์ Channel เราจึงได้ไปรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาตอบคำถามเหล่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมได้บ้าง โดยมีรายละเอียดความว่า ก่อนอื่น เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า ผลของกรรมนั้นไม่ว่าจะดีหรือชั่ว จะให้ผลตามกาลเวลา เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ต้องรอให้มันเติบโตและออกผล ไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้ พรุ่งนี้จะได้กินผลเลย กล่าวถึงตรงนี้ ขอขยายเนื้อหาเกี่ยวกับระยะเวลาของการให้ผลของกรรมพอสังเขป เพื่อสร้างความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้น โดยพระพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายกรรมของสัตว์โลกนั้นว่าให้ผลในสามระยะได้แก่ หนึ่ง วิบากในทิฏฐธรรม กรรมให้ผลทันทีในชาตินี้ หรือกรรมทันทีทันใด สอง วิบากในอุปัชชะ กรรมให้ผลในชาติถัดไป และ สาม วิบากในอัปรปริยายะ ให้ผลในภพชาติที่ไกลออกไป ขยายความจากข้อหนึ่ง วิบากในทิฏฐธรรม กรรมที่ให้ผลทันทีในชาตินี้ คือกรรมที่ทำแล้วส่งผลในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้า ตัวอย่างเช่น คนที่ทำกรรมดีแล้วรับผลทันที การพูดจาดี มีเมตตา เมื่อเราพูดจาดี มีถ้อยคำที่อ่อนโยนและจริงใจต่อผู้อื่น จะทำให้ได้รับความรัก ความไว้วางใจ และการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ซึ่งส่งผลดีทั้งด้านความสัมพันธ์และโอกาสในชีวิตทันที การช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจ การช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือใหญ่โต เช่นการแบ่งปันอาหาร การช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก มักจะได้รับผลดีในรูปแบบของความสุขใจ หรือได้รับความช่วยเหลือกลับมาในยามที่เราลำบากเช่นเดียวกัน การขยันหมั่นเพียรในการทำงาน ความขยัน ความอดทน และความซื่อสัตย์ในการทำงาน จะนำมาซึ่งความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีรายได้ที่มั่นคง และได้รับการยอมรับจากเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน การให้อภัยและปล่อยวาง การให้อภัยผู้อื่น ไม่เพียงช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกดีขึ้น แต่ยังช่วยให้ตัวเราเอง ไม่ต้องแบกความโกรธหรือความทุกข์ ทำให้จิตใจสงบ และสุขมากขึ้นในทันที ส่วนตัวอย่างผลของการกระทำกรรมชั่วที่ให้ผลในทันทีเช่น ยกตัวอย่างของพระองคุลิมานเถระที่ฆ่าคนมาเป็นพัน แต่เมื่อกลับใจและบวชเป็นพระอรหันต์ก็ยังคงต้องเผชิญกับผลกรรม คือถูกชาวบ้านขว้างปาหินใส่จนเลือดตกยางออก คนที่ทำกรรมชั่วแล้วรับผลในทันที ก็เช่นเช่น คนดื่มสุราจัดและป่วยเป็นโรคตับ คนพูดโกหกบ่อย ก็จะถูกคนรังเกียจ ไม่มีความน่าเชื่อถือ เหล่านี้ถือเป็นตัวอย่างของกรรมหรือการกระทำที่ให้ผลในชาตินี้ สอง วิบากในอุปัชฌะ กรรมที่ให้ผลในชาติถัดไป คือกรรมที่แม้ยังไม่ได้ให้ผลทันที แต่จะส่งผลในชาติหน้า ตัวอย่างการกระทำกรรมดีแล้วรับผลในชาติถัดไปเช่น คนให้ทานอย่างสม่ำเสมอ ให้ด้วยความเต็มใจและไม่หวังผลตอบแทน ให้ด้วยจิตเมตตา ไม่มีการแบ่งแยกหรือรังเกียจ ให้ของที่มีค่าและมีประโยชน์จริงๆตัวอย่างเช่น พระอนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้มีชื่อเสียงเรื่องความร่ำลือร่ำรวย ในสมัยพุทธกาล ท่านเป็นผู้ทำบุญให้ทานอย่างไม่ขาดสาย ส่งผลให้ท่านร่ำรวยในชาติปัจจุบัน และมีโอกาสสั่งสมบุญใหญ่ตลอดชีวิต การสร้างบุญใหญ่ด้วยจิตศรัทธาแรงกล้า เช่นสร้างวัด ถาวรวัตถุ หรือการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ กรรมนี้อาจส่งผลให้เกิดในภพชาติที่มีฐานะดี มีปัญญาเฉลียวฉลาด หรือเกิดในครอบครัวที่มีศีลธรรม การรักษาศีลอย่างเคร่งครัดตลอดชีวิต ผู้ที่ถือศีลอย่างเคร่งครัด โดยไม่ประมาท มักจะเกิดในภพภูมิที่ดี มีชีวิตที่สงบสุข ปลอดภัยจากภยันตราย และได้รับความเคารพจากผู้อื่นในชาติหน้า การเจริญสมาธิภาวนา และการบำเพ็ญเพียรทางจิตอย่างลึกซึ้ง กรรมนี้ช่วยให้เกิดเป็นผู้มีจิตใจสงบ มีปัญญาเลิศ หรือแม้แต่บรรลุธรรมในชาติหน้าได้ง่าย เพราะจิตได้ถูกฝึกอย่างดี การเป็นผู้มีจิตเมตตาอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่ฝึกจิตให้เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาต่อสัตว์ จะทำให้เกิดในภพภูมิที่มีความสุข เช่นสวรรค์ และเกิดมาเป็นคนที่มีความเจ้าเสน่ห์เป็นที่รักของผู้คน ตัวอย่างของการกระทำความชั่ว หรือกรรมชั่ว และได้รับผลในชาติถัดไปเช่น การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยเจตนาแรงกล้า การฆ่าด้วยความโกรธแค้นหรือเจตนารุนแรง มักจะส่งผลให้เกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่าเช่น นรก เปรต อสุรกาย หรือหากเกิดเป็นมนุษย์ อาจมีอายุสั้น เจ็บป่วยบ่อย การลักขโมยของ หรือเบียดเบียนทรัพย์สินผู้อื่นอย่างไม่ละอาย กรรมนี้อาจส่งผลให้เกิดในชาติหน้า โดยความยากจน ขาดแคลนทรัพย์สิน หรือแม้จะมีทรัพย์ แต่ก็ไม่สามารถใช้ได้อย่างมีความสุข พูดเท็จหลอกลวงผู้อื่น เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ส่งผลให้ชาติหน้ามีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสาร เช่นอาจจะพูดไม่ชัด ขาดความน่าเชื่อถือ หรือเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความไม่ซื่อสัตย์ ดังนั้น ข้อที่สองนี้จึงสรุปได้ว่า กรรมบางอย่างไม่ได้ให้ผลทันที แต่ต้องรอจนถึงชาติถัดไป ซึ่งเป็นที่มาของความเชื่อที่ทำให้ชาวพุทธที่เข้าใจ และมีศรัทธาในข้อนี้ได้หมั่นกระทำกรรมดี เพราะมองถึงผลในการต่อไป หรือภพภูมิถัดไปที่เราจะไปเกิด เพราะกรรมดีจะส่งให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ส่วนกรรมไม่ดีนั้น ย่อมนำไปสู่ความทุกข์ยากในภพภูมิที่ต่ำกว่า หรือแม้จะเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ต่างๆนานา สาม วิบากในอปรปริยายะ กรรมที่ให้ผลในภพชาติที่ไกลออกไปอีก คือกรรมที่ส่งผลช้ามาก อาจหลายภพชาติ แต่ไม่มีวันสูญหายไป ผลของกรรมนี้อาจไม่แสดงออกทันทีในชาติปัจจุบัน แต่จะให้ผลยาวนานหลายภพชาติ เช่น การเสียสละทรัพย์สินเงินทอง เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ หรือแม้แต่การสละชีพเพื่อปกป้องผู้อื่น ผลของกรรมนี้อาจไม่แสดงออกทันทีในชาติปัจจุบัน แต่จะให้ผลยาวนานหลายภพชาติ ส่งผลให้เกิดในภพภูมิที่สูงส่ง มีฐานะดี มีความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องในหลายชาติภพ การรักษาศีลอย่างบริสุทธิ์ต่อเนื่องตลอดชีวิต การรักษาศีล เช่นศีลห้า ศีลแปด หรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อในพระวินัยของพระภิกษุ แม้อาจไม่ได้เห็นผลชัดเจนทันที แต่จะช่วยให้เกิดในภพภูมิที่ดี มีชีวิตที่สงบสุข และได้รับความเคารพยกย่องในหลายชาติภพ การเจริญสมาธิขั้นสูง หรือฌานสมาบัติ การฝึกจิตจนบรรลุถึงฌานสมาบัติขั้นสูงนั้น สามารถส่งผลให้เกิดในภพภูมิของพรหมโลก ซึ่งเป็นภพที่สงบสุข และมีอายุยืนยาวมาก การบรรลุฌานนี้อาจสร้างอุปนิสัยทางจิตที่สืบเนื่องไปหลายชาติ แม้จะไม่ได้ฝึกสมาธิใหม่ในชาติถัดไปก็ตาม การฟังธรรมและปฏิบัติตามด้วยจิตศรัทธาอันมั่นคง แม้เพียงการได้ฟังพระธรรมแล้วเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ผลบุญจากการเปิดใจรับความจริงนี้ อาจยังไม่แสดงผลทันที แต่จะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่เติบโตในภพชาติถัดไป ทำให้บุคคลนั้นมีแนวโน้มเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้นในชาติหน้า ส่วนบุคคลที่ทำกรรมชั่วแล้วส่งผลในภพชาติต่างๆต่อไป ตัวอย่างการกระทำเช่น พระเทวทัตเคยก่อกรรมหนักในอดีตชาติ ทำให้ในยุคพระพุทธเจ้าก็ต้องเผชิญกับผลกรรมอย่างหนัก เช่นถูกแผ่นดินสูบ สัตว์นรกที่ทำบาปร้ายแรง เช่นผู้ที่เคยฆ่าพ่อแม่ อาจไม่ได้รับผลในชาตินี้ แต่กรรมจะตามสนองในภพต่อๆไป ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ จากเนื้อหาระยะเวลาของการให้ผลของกรรมทั้งสามระยะ ข้างต้นนั้นที่เป็นอกุศลหรือกุศลกรรมดีก็ตาม จะเห็นว่าทั้งบุญและบาปในทางพุทธศาสนานั้น ไม่ได้หมายความว่าใครทำแล้วต้องได้ผลลัพธ์ทันที หากเราเชื่อมั่นและศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์ ย่อมจะพอเข้าใจได้บ้างว่า การทำบุญให้ทานที่เราทำอยู่เป็นประจำ อาจไม่ได้ส่งผลให้ร่ำรวย มีความสุขกายสบายใจในทันที โดยอาจจะส่งผลในเวลาต่อไป เมื่อเหตุปัจจัยมาถึงในชาตินี้ก็เป็นได้ หรืออาจจะไม่ส่งผลในชาตินี้ แต่จะให้ผลในชาติต่อๆไปก็เป็นได้ เช่นเดียวกับผู้ที่ทำความชั่วในปัจจุบัน อาจจะยังร่ำรวยอยู่ หรืออาจเกิดจากการส่งผลจากกรรมดีในชาติก่อนๆกำลังให้ผลอยู่ แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังต้องรับกรรมที่ตนทำชั่วในชาตินี้อย่างแน่นอน หลีกเลี่ยงไม่ได้ ปรากฏถึงตรงนี้ ช่องครูพงษ์พัฒน์ Channel ขอส่งกำลังแรงใจให้กับชาวพุทธเรา ที่กำลังท้อแท้ หรือกำลังสงสัยกับผลของการทำบุญบาป ว่ามีจริงหรือไม่อย่างไร โดยอยากให้ทุกท่าน มองการทำบุญเป็นการสร้างพลังงานบวก ที่อาจจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่การจะรวยหรือไม่รวยนั้น ขึ้นอยู่กับกรรมเก่า กรรมใหม่ และความเพียรพยายามประกอบอาชีพของเราด้วย การทำบุญไม่ใช่สูตรลัดเพื่อความร่ำรวย แต่เป็นการสร้างความสุขทางใจ และเสริมสร้างปัญญา ที่จะช่วยให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ดังนั้นอย่าประมาทในการทำกรรม กรรมเป็นสิ่งที่ติดตัวตามเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว ล้วนมีเวลาส่งผลของมันเอง ขอให้เราทำความดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ท้อแท้ และไม่ประมาท เพราะเมื่อถึงเวลาที่กรรมส่งผล เราจะได้รับผลที่สมควรแก่การกระทำของเราอย่างแน่นอนครับ ถ้าทุกท่านชอบเนื้อหาธรรมะแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องครูพงษ์พัฒน์ Channel เพื่อรับฟังธรรมะดีๆในตอนต่อไปด้วยนะครับ สาธุธรรม สวัสดีครับ